สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผม วันนี้นะครับมี FC นะครับหรือเพื่อนๆนะฮะถามถามเข้ามานะครับว่า เออ พี เอฟ นะครับทำ อะไรถ่ายพยาธิไก่นะครับทำยังไงนะฮะก็วันนี้จะมาจะมาพูดคุยกันเรื่องการถ่ายพยาธิไก่ ไก่หนุ่มน้อยก่อนเนาะไก่ไก่หนุ่มนะครับผมว่าใช้ยาถ่ายพยาธิอะไรนะครับผมคือปกติแล้ว พี เอฟ จะมีการ ทำยาถ่ายพยาธิเองนะครับแต่ตอนนี้ พี เอฟ ยังหาตัวยานะครับไม่ครบเนาะก็เลยต้องซื้อเป็น ยาถ่ายพยาธิแบบ สำเร็จรูปตามตามท้องตลาดนะที่เขามีขายทั่วไปนะครับที่เป็นแบบ เอามาปั้นลูกกลอนเองแบบนี้นะฮะ คือเอาที่เพื่อนๆมีนะครับมีขาย ใกล้ๆนะครับผมไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสอดแสวงหาว่าพีเอฟใช้ยี่ห้ออะไรคือพีเอฟไปร้านขาย อาอาหารสัตว์เนี่ยแล้วก็ไปดูนะครับว่ามี ยาถ่ายพยาธิอะไรบ้างก็หยิบหยิบมานะครับ ที่แบบเป็นปั้นลูกกลอนนะไม่ได้ไม่ได้เน้นยี่ห้ออะไรมากมายนักเนาะ มันใช้ได้กันด้วยกันได้เหมือนเหมือนกันหมดเนาะแต่ละยี่ห้อนะครับผมหลักการง่ายๆนะครับผมของ พี เอฟ เนี่ยคือ ตอนเย็นเนี่ยเราจะให้ไก่กินข้าวน้อยๆนะครับผมกินข้าวไม่ต้องเยอะมากนะครับตอนเย็นนะครับคือถ้าเกิดเราจะถ่ายยาพยาธิไก่พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเย็นวันนี้ จะให้กินข้าวนะครับน้อยๆนะ ก็จะให้เป็นข้าวพวกประเภทอาหารอ่อนส่วนใหญ่นะก็คือพวก หัวอาหารผสมข้าวเปลือกอะไรอย่างเงี้ยครับกินไม่ต้องถึงครึ่งกระเพาะเกือบเกือบครึ่งกระเพาะพอนะครับเพื่อเพื่อที่ว่าเขาจะได้ย่อยหมดนะครับตั้งแต่เช้าเนาะแล้วรอเวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับผมพอแปดโมงเช้าเนี่ยแดดมันจะเริ่มออกใช่ไหมแดดมันจะเริ่มออกอากาศมันก็จะเริ่มร้อนนิดนึงนะครับผมแล้วก็เริ่มทำการเอา ยาลูกกลอนตัวนี้เนี่ยยาลูกกลอนตัวนี้เนี่ย ไม่ต้องดูหรอกว่ายี่ห้ออะไรนะแล้วก็มาปั้น นะครับผม ปั้นประมาณนี้ จกออกมาเลยจกออกมาเลย จกมาเสร็จแล้วปั้นประมาณถ้าเขาบอกเขาบอกว่าประมาณข้อนิ้วก้อยนะครับแต่ไม่ใช่นะฮะ คือส่วนใหญ่ก็จะข้อนิ้วก้อยสองข้ออะไรอย่างเงี้ยอ่าสองข้อนิ้วก้อยพีเอฟก็แบบสองก้อนถ้าข้อนิ้วก้อยพีเอฟก็ไม่เอาเอาชี้เท่านิ้วชี้เห็นไหมหนึ่งข้อนิ้วชี้นะครับก้อนเดียวนะฮะไม่ว่าไก่จะลอยสองโล นะไม่ว่าไก่จะลอยสองโลสองสอง สองโลสี่สองโลแปดสามโลอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จะใช้ หนึ่งข้อเมื่อกี้แหละครับหนึ่งก้อน ข้อนิ้วชี้ชี้ข้อนิ้วชี้เราแบบนี้เห็นไหม ข้อนิ้วชี้เราเออ หนึ่งข้อพอนะครับผมหนึ่งข้อพอ นะครับให้กินนะครับแล้วก็เติมน้ำ นะครับให้น้ำด้วยจะเป็นการบีบน้ำแบบนี้ แบบสมัยเก่า ให้ไหลตามปลายนิ้วหรือว่าจะเป็นการใช้ขวดน้ำยาทั้งหลายแหล่ที่มีจุกเปิดอย่างนี้แล้วกรอก แบบนี้นะครับ ไม่ต้องกรอกจนเต็มกระเพาะเนาะมันจะเยอะเกินไปนะครับก็เอาแค่พอครึ่งกระเพาะนะครับพอให้กระเพาะเขามีหลวมๆพอให้เราตีกระเพาะแล้วมีน้ำดิ้นก็แค่ก็แค่อย่างนี้นะครับแล้วก็เจอก้อนอ่ายา นะเจอก้อนยาถ่ายพยาธิเรานะครับผมเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าลูบใต้ปีกเนาะจะไม่ทำให้ดูนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวมันจะอยู่ได้ไม่ยาว ใช้ผ้าลูบใต้ปีกไก่นะครับ แค่ชื้นๆนะลูบใต้ปีกไก่แล้วก็ลูบใต้สะโพกนะครับตรงขาหลังนะครับผมแค่นั้นเองครับแล้วก็ไม่ต้องกาดแดดนะครับเราก็เอา ไปไว้ใน ใต้ร่มไม้ในที่พยาธิออกก็อยู่ในร่มนะครับผม ให้กินยาถ่ายพยาธิแล้วก็ ลูบน้ำปีกสองข้างนะครับซ้ายขวาแล้วก็ลูบตรง สะโพกนะแล้วก็ให้เขาอยู่ในใต้ร่มไม้แบบนี้ นะครับ ไม่ได้กาดน้ำพึ่งแดดนะครับแล้วก็ใส่น้ำมาให้กินเห็นไหมฮะ ในน้ำเนี่ยก็จะใส่วิตามินนะครับ วิตามินเกลือแร่นะฮะเพราะว่าเวลา ถ่ายพยาธิเขาเนี่ยเขาก็จะเสียน้ำจากร่างกายมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ นะครับจะในร่มไม้ก็ได้ใต้ร่มไม้ก็ได้หรืออยู่ในร่มก็ได้นะครับผมสัก สิบนาทีนะไก่เขาก็จะเริ่มถ่ายมูลออกมานะครับถ้ามีพยาธิเยอะตัวพยาธิก็จะเริ่มไหลออกมา ประมาณนี้นะนี่ตัวนี้ก็ตะกอนะครับผมหนุ่มน้อยนะครับผมนี่ ก็ถ่ายพยาธิไว้เหมือนกันนะครับนี่ ถ่ายพยาธิแล้วก็เอาอยู่ในร่มนะครับผมไม่ได้เช็ดน้ำนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับผมทำไมพี่เอฟถึงไม่ ไม่กาดแดดแล้วก็เอ่อทำตัวให้เปียกเพราะว่าเวลา ยึดหลักเวลาคนท้องเสียเนี่ยจะถ่าย ถ่ายให้หมดเนาะคือไม่ยอมไม่จะหลายๆคนที่เกิดท้องเสียด้วยการกินอะไรเข้าไปแล้วท้องเสียเนี่ยก็จะถ่ายให้หมดนะครับเพื่อที่จะให้เชื้อในลำไส้เนี่ยมันออกให้หมดแล้วพอเราอาบน้ำเสร็จปุ๊บ การถ่ายพยาธิการถ่ายของคนที่ท้องเสียก็จะหยุด นะครับผมเพราะว่าร่างกายมันเริ่มเย็นก็จะหยุดนะครับเพราะนั้นถ้าเกิด ถ้าเกิดเรากาดน้ำแล้วไปผึ่งแดดเนี่ยร่างกายมันก็จะเย็น นะครับก็จะทำให้ไก่เนี่ยถ่ายพยาธินี่คือความคิดส่วนตัวนะเดี๋ยวก็จะมีพวกโลกสวยเข้ามาเดี๋ยวก็จะมีพวกพวกโลกสวยพวกเอนตี้เข้ามาก็คือแบบใครแบบมันนะครับผมเออใครอยากทำอะไรก็ทำแต่ของพี่เอฟทำประมาณนี้นะครับแล้วไก่ก็จะไม่โทรมหนึ่งไก่ไม่โทรมนะครับสองไก่ไม่มีอาการผิดปกติ กินข้าวแล้วกระเพาะไม่ย่อยนะครับไก่ไม่มีอาการอพอถ่ายพยาธิเสร็จแล้วเกิดอาการป่วยแทรกซ้อนอย่างนี้นะครับคือไก่ก็จะปกติมากนะครับเราจะให้กินข้าวเราจะอดให้เขากินข้าวเนี่ยจนถึงประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงนะแต่เราจะใส่น้ำ ให้กินตลอดนะครับคือน้ำเนี่ยเราก็จะใส่วิตามิน นะครับวิตามินเกลือแร่นะครับผม ให้กินอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ไก่เนี่ย ถ่ายพยาธินะครับตั้งแต่ภาคเช้าจนถึงเที่ยงนะครับไก่ก็จะได้รับวิตามินเกลือแร่นะครับอย่างเพียงพอไก่ก็จะไม่จะไม่ทรุดจะไม่โทรมนะครับผมเพราะเวลาเราถ่ายถ่ายพยาธิเนี่ยไก่จะเสียน้ำในร่างกายเยอะและก็น้ำในร่างกายตรงนั้นนะก็จะมีพวก เกลือแร่นะครับวิตามินหลุดออกมาด้วยนะครับผมก็จะเป็นการทำให้ไก่ไม่โทรมในระดับหนึ่งนะวันนี้อาจจะเสียงแปลกๆหน่อยเพราะว่าอากาศที่นี่เริ่มเย็นแล้วพี่เอฟเริ่มมีอาการป่วยเจ็บคอแต่ยังไม่ใช่โควิด สิบเก้า นะเว้ยเพราะอยู่แต่บ้าน <laughs> โอเคพอเราถ่ายพยาธิถึงเที่ยงเสร็จปุ๊บเราก็จับมาลูบน้ำลูบท่านะครับผมอ่าลูบน้ำลูบท่าไม่ได้ไม่ได้เช็ดน้ำตากแดดนะลูบน้ำลูบท่าตามสะโพกตามใต้ปีกอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้กินอาหารอ่อนนะครับข้าวสวยก็ได้นะฮะหรือว่าหัวอาหารก็ได้นะครับผมแล้วก็ตอนเช้าอีกวันหนึ่งก็ เริ่มกินอาหารปกตินะครับ แต่งดนะครับ งดออกกำลังกาย สามวันนะฮะงดออกกำลังกายโดยสิ้นเชิงเลยนะครับสามวันนะครับ พอวันที่สี่เนี่ยค่อยออกกำลังกายเบาๆได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไก่ตะกอน้อยนะครับ ที่ไม่ใช่ไก่เลี้ยง นะครับยังเป็นไก่ตะกอน้อยเนี่ยเราก็ ลูบน้ำลูบท่านะครับ เสร็จแล้วนะครับสามพอเราพักฟื้นสามวันเนี่ยเราก็ออกกำลังกายเบาๆตาม step ที่พี่เอฟเคยบอกเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่เอฟไปละบ๊ายบาย